สวัสดีครับ เพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัดคลิปอีกนะฮะ ป่าจามจุรีข้างบ้าน <laughs> นะครับ อากาศก็ร่มเย็นหน่อยนะครับก็ มีการได้รับฟังสื่อฟังอะไรมา มันก็มีแรงบันดาลใจจะมีเรื่องราวที่จะมาคุยมาสนทนาเพิ่มเติมความรู้กับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะฮะ ในเรื่องของรากภาษา เรื่องความเข้าใจของ สื่อที่เราฟังมาจากครูบาอาจารย์หรืออ่านมาจากในตำรับตำรานะฮะซึ่งเป็นเรื่องราวของพุทธศาสนาเรานะฮะ ว่าเราก็ ค่อนขึ้นไปนะในจำนวนประชาชนของประเทศก็นับถือศาสนาพุทธนะ แล้วเราก็จะได้ยินคำว่า ให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ซึ่งเราก็ได้ยินมาแล้วก็เข้าใจกันนะพระพุทธคือพระพุทธเจ้า พระธรรมคือเรื่องราวในพระไตรปิฎก พระสงฆ์ก็คือเรื่องที่เราเข้าใจกันอยู่นะฮะ เวลาที่เรามีทุกข์ใจที่เรามีความหวาดกลัวขึ้นมา มีความลังเลสงสัยมีความ ขุ่นข้องหมองใจ มีจิตที่แปรปรวนไป มีจิตที่เป็นอกุศลอย่างเงี้ยก็ให้ระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าพระรัตนตรัย นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสื่อถึงเรื่องราวของคำว่าพระรัตนตรัยหรือการระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราสามารถรู้เองในปัจจุบัน ที่เรารู้แจ้งจริงๆในปัจจุบันนะ ไม่ใช่ว่าเรา ฟังมาแล้วเราระลึกว่าพระพุทธเจ้าคือใครอย่างเงี้ยหรือพระพุทธรูปอย่างเงี้ย หรือ เรื่องราวในพระไตรปิฎกหรือเรื่องราวที่ เราเข้าใจเรื่องของภิกขุเนาะเนี่ย ซึ่งเรื่องราวที่เราจะรู้ด้วยตนเองเนี่ยมันก็ต้องรู้แจ้งรู้จริง มันถึงจะระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ โดยที่เกิดความเข้าใจในตนเองนะไม่ใช่ระลึกตามตัวหนังสือหรือคำบอกเล่ามา ซึ่งถ้า ความหมายที่ผมอธิบายในเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยอย่างที่ ชาวพุทธเราเข้าใจเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมครับทุกคนก็ต้องไม่มีความทุกข์ใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะต้องพ้นจากความทุกข์ใช่ไหมครับพ้นจากกิเลส พ้นจากความเดือดร้อนนะฮะ แต่สิ่งที่เราเห็นที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ในชีวิตเราเนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่มีวิจารณญาณหรือมีความละเอียดละออในการสังเกตการหน่อยก็จะเห็นว่า มันไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ แล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยเนี่ยในความหมายที่เรา จะต้องรู้เองในปัจจุบันเนี่ย รู้ตามปัจจุบันเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะ ผมก็ต้องกลับไปที่รากของภาษาอีกนะ เพราะเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ก็คงจะเข้าใจแล้วว่าผมสื่อถึงเรื่องอะไร ในคลิปที่ทำมาทั้งหมดนะ เรื่องเดียวครับ สัทธรรมปฏิรูป นะ สัทธรรมปฏิรูปก็คือเรื่องของลักษณะที่ บิดเบือนคำสอน กล่าวสิ่งที่เป็นธรรมว่าอธรรมเนี่ยสิ่งที่ได้ ประพฤติมาว่าไม่ได้ประพฤติมา สิ่งที่เป็นวินัยบอกเป็นอวินัยอย่างเงี้ย ไปบัญญัติเพิ่ม แล้วก็เพิกถอนในสิ่งเรา เดิมๆที่มันเป็นปกติอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปนะ สัทธรรมปฏิรูป มีภัยอย่างไรมีความเสียหายอย่างไรกับ ชาวพุทธเรา หรือกับมวลมนุษยชาติ อ้าวเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เรื่องการระลึกหรือว่าเรื่องที่เรานำมาเพื่อแก้ไขคือแก้ไขความทุกข์เรื่องราคะโทสะโมหะไม่ใช่หรือ ใช่ไหมครับ ให้แก้ไขเรื่องราคะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นในขณะจิตไม่ใช่หรือ หรือเรื่องความทุกข์ที่เราเข้าใจกันนั่นแหละครับ แล้วมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับสัทธรรมปฏิรูป นะวันนี้ผมจะสื่อให้เข้าใจอย่างนี้จะได้รู้ว่าจริงว่าการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เห็นตามจริงเนี่ยคืออะไรนะฮะ อะไรคือความเดือดร้อนที่มันเดือดร้อนมหาศาล กับอะไรที่เป็นการเดือดร้อนเป็นความเดือดร้อนเฉพาะบุคคลนะฮะ ราคะโทสะโมหะเป็นเรื่องของบุคคล นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนเรา ที่ต้องมีราคะมีโทสะมีโมหะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์สำหรับให้คนเนี่ย ได้เห็นของชีวิตเห็นความคิดเห็นการกระทำของตัวเองแล้วมีการพัฒนา ชีวิตให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ และราคะโทสะโมหะเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตคน นะมันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่มีใครละมาได้หรอกครับ หรือทำให้หายไปได้เลย ไม่มีเลยไม่มีหรอกครับหรือว่ามีทั้งมันก็ไม่มีครับ มันเป็นเรื่องปกตินะฮะ อย่างเงี้ย ถ้าละได้ แล้วจะละได้จริงหรือ นะ สมมุติว่าละได้สมมุตินะครับสมมุติว่าละได้ นะแต่ในความเป็นจริงละไม่ได้หรอกครับอย่าไปประพฤติปฏิบัติเพื่อจะละเลยครับไม่มีทางหรอกครับ สมมุติว่าละได้ ถ้าเราละราคะโทสะโมหะที่เราคิดว่าเนี่ยพุทธเจ้าสอนตามที่เราฟังสืบต่อกันมาเนี่ยที่เรียกว่า ระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ย ถ้าเราละราคะโทสะโมหะได้ นะครับ แล้วเราก็ยังมีความเชื่อไปในเรื่องของการไปให้ สิ่งของวัตถุ ไปให้แล้วมีความคิดตริตรึกไปว่าเนี่ยแล้วเราไปเสวยหลังที่เราตายไปแล้ว ปรุงแต่งไปหลังตายว่าเราจะไปรับบุญที่เราทำเป็นเสบียงบุญไว้ในชาตินี้ในปัจจุบันนี้ โดยมอบสิ่งของมอบอะไรแล้วแต่ที่ดินอะไรต่างๆให้เขาไปใช้กันอยู่แถวๆนั้นแหละ เนี่ย เรียกว่าทานในพุทธศาสนาที่เข้าใจว่าทานแล้วไปทำบุญเนี่ย เราละราคะโทสะโมหะแล้วแต่เรายังมีความปรุงแต่งไป มีความอยากจะไปประพฤติปฏิบัติ อยากให้ได้เป็นโสดาบันเป็นชื่อของอริยบุคคลและได้นิพพานที่ ตามที่เขาสื่อสั่งสอนกันมา เนี่ย ถามหน่อยว่าถ้าเราละราคะโทสะโมหะได้แล้ว ถ้าเรายังมีจิตที่เป็นอย่างนี้อยู่ ท่านรู้ไหมว่าความเชื่อเหล่านี้มันทำให้สภาวะความคิด หรือเจตนาหรือความคิดหรือความปรุงแต่งของมนุษย์เราเนี่ย มันถูกลึงรัดไปในส่วนที่มันไม่มีจริงในธรรมของคนเนี่ย นะ เราเพื่อนๆลองพิจารณาดูสิว่า ในความเป็นจริงเนี่ย มีมนุษย์คนใดบ้างเนี่ย ที่มีความสามารถไปรู้สภาวะของคนที่ตายไปแล้วได้บ้าง มีมนุษย์คนใดบ้างที่ไปรู้เรื่องราวในนรกที่เขามาสื่อกันมีมนุษย์คนใดที่มีความสามารถรู้เรื่องสวรรค์ หรือเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันไม่ใช่ธรรมของคนเป็นเนี่ยที่มันเราสามารถเห็นได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ที่นอกเหนือไปจากเนี้ย มีมนุษย์คนใดที่ไปสามารถรู้ได้ครับเพื่อนๆ แล้วถ้าเขาบอกเขารู้เนี่ยเขารู้ได้ด้วยประการใด มีเหตุผลมีวิธีการไปยังไงเหมือนเราจะไปดวงจันทร์ไปอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะมีขึ้นเครื่องขึ้นยานไปใช่ไหมครับ เราก็ สอบถามดูที่ว่าวิธีการที่เขาไปรู้เนี่ยเขาขึ้นเครื่องขึ้นยานอะไรไป พาคนอื่นไปรู้ได้ไหมหรือสิ่ง นำสิ่งที่ตัวเองรู้เอามาให้คนอื่นดูได้ไหม ความเชื่อเหล่านี้แหละครับที่เรียกว่าสังโยชน์เนี่ยมันก็ประกอบอยู่ในหัวใจของชาวพุทธเราเพื่อนๆสังเกตไหมครับ แล้วความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันก็มีความคิด ความปรุงแต่งไปมันก็ทำให้เจตนาหรือความคิดเหล่านี้มันมาชักจูงปากชักจูงร่างกายให้เราไปกระทำชักจูง ชักชวนสรรเสริญยินดีให้เราฟักกระตัง เอาไปให้ ในที่ตรงนั้นในที่ตรงนั้น นับมูลค่าของชาวพุทธเราสมมติว่ามี70ล้านคนเอา50ล้านคนนับถือศาสนาพุทธ เดือนเดือนหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับเดือนเดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ อันนี้ให้คิดเป็นมวลรวมนะฮะอันนี้สำหรับเอาแค่ศรัทธาแบบเสียเงินอย่างเดียวนะฮะ แล้วต่อไปคือเสียเวลาเสียกิจการงาน อีกแบบอีกอย่างตามมาเป็นขณะที่สองนะฮะ แล้วต่อไปก็จะมีการเสียครอบครัวแล้วอาจจะต้องทิ้งบุตรภรรยาทิ้งพ่อทิ้งแม่ที่ผมเคยพูดหลายครั้งเนี่ยเขาก็เลี้ยงเรามาท่านเลี้ยงเรามาเงี้ยพอแก่เฒ่ามาเราก็อยากตอบแทนพระคุณมารดา ให้จับชายผ้าเหลืองไปสู่สวรรค์หลังตายเงี้ยเนี่ยสื่ออีกแล้วอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย แต่ถ้าจะเข้าโรงพยาบาลถ้าจะเข้าห้องน้ำต่างๆเนี่ยต้องมีคนมาประคองตามธรรมชาติของมนุษย์คือพอเราร่างกายเจ็บป่วยแก่เฒ่าเราก็ต้องมีลูกหลานมาในบ้าน การสืบต่อมีการถ่ายทอดบอกสอนสั่งสอนกันต่อไปเป็นระบบระเบียบของมนุษยชาติที่มันเป็นธรรมชาติของคนนะ อยู่ก็ผิดปกติคนทำกิริยาทำวิธีการใช้ชีวิตผิดปกติคนทิ้งเลย เนี่ยแล้วก็อ้าง เห็นไหม เนี่ย ผมกำลังอธิบายเรื่องสภาวะจิตที่มันถูกเรื่องรัด มันผิดปกติคนเพื่อนๆสังเกตไหมครับ ผิดปกติคนนะฮะ คือไปหวังอะไรที่ไม่รู้จักที่เราไม่รู้จักอะครับ กำลังจะหมายความว่าเป็นไม่ใช่ธรรมของคนเป็นที่เราไม่รู้จักเนี่ย สภาวะของอาการจิตอย่างเงี้ย มันถูกลึงรัดเรียกว่าอุปทานก็เรียกว่าขันธ์ห้านะฮะ ไปแล้วมาสั่งปากพูดแล้วเรียกว่าเจตนา สั่งร่างกายกระทำ ทรัพยากรของประเทศ ข้าวของเงินทอง ไปอยู่เท่าไหร่ สถานที่ปฏิบัติบางที่โหนับมูลค่า สูงที่สุดในเมืองไทย นะ เรื่องเงินทอง ที่สำคัญคือเรื่องของความคิดครับเป็นครับความคิดเนี่ยแล้วความคิดเนี่ยมันตายไม่เป็นนะฮะ คือความคิดที่มันอันตรายอย่างที่ผมบอกเนี่ยเรื่องสัจธรรมปฏิรูปมันตายไม่เป็นครับเพื่อนๆครับ ว่าเราผมเป็นผู้นำครอบครัวเนี่ย ลูกหลานผมก็ต้องอยู่ในอานัต ในใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาก็ต้องทำตามเรา เขาก็ไม่เกิดมาสัญญาเขาก็ไม่มี เขาเห็นเราทำอะไรเขาก็ติดตามเรา ทำตามเป็นแบบอย่าง พอเราเสียชีวิตไปแล้ว ตัณหาวิชา นะเรื่องของสัจธรรมปฏิรูปก็สืบต่อไปลูกหลานเรา ในบุคคลประเภทนั้นก็เช่นกัน อย่างผมก็แค่ในครอบครัวมันเล็กๆนะฮะแค่ในครอบครัว แต่ในบุคคลเช่นนั้นไม่ใช่ครอบครัวครับ มันเป็นตำบลมันเป็นหมู่บ้านมันเป็นอำเภอเป็นจังหวัดมันเป็นประเทศ มันแผ่ขยายกว้างไปขนาดไหนครับ สัจธรรมปฏิรูป ไหนดูซิว่าราคะโทสะโมหะคนคนหนึ่งเนี่ย นะ กับเรื่องของสัจธรรมปฏิรูปความเชื่ออะไรอันตรายกว่ากันครับ นะ นี่เราจะพอเราเข้าใจเรื่องอย่างนี้เหมือนเพื่อนๆผม เข้าใจแล้ว มีความเข้าใจหรือมีความรู้เรื่องที่ผมอธิบายแล้วจะมองเห็นแล้วว่าโอ้อันนี้แบบหนึ่ง อันนี้แบบหนึ่งงั้นเรื่องราวที่ในพระไตรปิฎกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของ ราคะโทสะโมหะแบบภาษาคนแล้ว ไม่ใช่เรื่องความทุกข์ที่มาสอนมาสื่อกันแบบทั่วไปแล้วไม่ใช่แล้วนะฮะ เพราะธรรมชาติของชีวิตคืออะไร ชีวิตคืออะไร ต้องเข้าใจดีนะครับเกิดมาเป็นคนแล้วนะครับ ชีวิตของคุณคือต้องเจอสุขเจอทุกข์เจอความพลัดพรากเจอความเสียใจมันเป็นธรรมดาของชีวิตมันเป็นอุบัติเหตุของชีวิต ซึ่งคุณต้องมีการพิจารณาซ่อมแซมและแก้ไขในวาระของตนเองแล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละบุคคลนะฮะ คนเราสุขทุกข์ไม่เหมือนกันอยู่ที่เหตุปัจจัยนะฮะไปแก้ไขทุกคนต้องมีรูปแบบอย่างนี้หมดนะฮะเพราะมันเป็นชีวิต ร่างกายที่เราไปกระทำเนี่ยถามว่าเราทำถูกทุกครั้งไหม มันได้ดังใจทุกครั้งไหม เวลาร่างกายไม่ถูกใจไม่ได้ทุกครั้งเนี่ยอะไรเป็นตัวสั่งให้ไปกระทำ อันนี้ทำเองได้ไหมครับ ใช่ไหมเพื่อน งั้นเวลาที่เกิดความทุกข์ความสุขอะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับความคิดหรือเจตนาใช่ไหมครับ ชีวิตเนี่ย มันต้องมีการแก้ไขบางคนก็โอ๊ยทุกข์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้ผิดหวังอกหัก อะไรก็ว่านไปเนี่ย ก็เข้าไปหาท่านท่านก็สอนให้ละราคะโทสะโมหะพยายามเห็นความคิดนะอย่างนี้อย่างนี้ ชีวิตมันต้องเป็นอย่างนั้นครับเหตุปัจจัยคนไม่เหมือนกันไปทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะแต่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะฮะ เหมือนเราเห็นเขาคนนี้ บุคคลอย่างไรเห็นเขามีราคะมีโทสะมีโมหะถ้าเราเห็นเขาเนี่ย เราไม่ได้อยากทำตามใช่ไหมครับ เฮ้ยไม่เอาแบบนี้ไม่ดีเว้ย หรือแม้กระทั่งเราเห็นความคิดของเราเองเนี่ย ที่มีอาการแบบที่เขาเป็นเนี่ยเราก็ยังไม่อยากทำตามถ้าเราเห็นใช่ไหมครับ งั้นอาการเห็นเนี่ยมันมีตามปกติของคนใช่ไหมครับ มีเห็นบ้างไม่เห็นบ้างหลงลืมบ้างไม่เห็นบ้างเห็นบ้างเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นเฉพาะบุคคลใช่ไหมครับ เมื่อมีการเห็นนี่ไม่ใช่กิเลสใช่ไหมครับ คำว่ากิเลสหรือกิเลสะหรืออาสวะแปลว่าน้ำดองคือสิ่งที่มัน ไม่มีโอกาสเห็น ไม่มีโอกาสเห็น เหมือนเหล้าผมก็อธิบายว่าเหล้าหรือไวน์เนี่ยเวลามันปิดอยู่เนี่ยปิดฝาเนี่ยมันจะดีกรีครบเลยเปิดมาเมื่อไหร่เห็นคือเปิด เปิดแล้วก็แล้วเลย เหมือนสัทธรรมปฏิรูปผมกำลังอธิบายเรื่องเปรียบเทียบว่าสัทธรรมปฏิรูปเนี่ย สัทธรรมปฏิรูปกับราคะโทสะโมหะเนี่ย ได้เห็นกันอยู่ตลอดเวลา หลงบ้างเห็นบ้างไม่ใช่กิเลส ละไม่ได้หรอกครับ คนที่สอนให้ละยังละไม่ได้เลยนะฮะ อันนี้คือสัทธรรมปฏิรูป ถ้าเพื่อนๆมีการเห็นมันเมื่อไหร่ เพราะมันคือกิเลส มันคือทุกขสัจมันคือธรรมฝ่ายอกุศลธรรมทั้งหลายที่มีกล่าวขนานนามว่าในพระไตรปิฎกซึ่งมี ภัยอย่างร้ายแรงใหญ่หลวงกับมหาชนเป็นอันมาก นี่แหละครับความทุกข์ในพุทธศาสนาครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นมันเมื่อไหร่ เห็นมันเมื่อไหร่นะฮะ จะไม่มีการไปอยากทำโอ้โหมันเดือดร้อนถ้าเราไปทำตามเนี่ยโอ้ยลูกหลานเราเดี๋ยวมันต้องแบบเราอีก วันนี้เราศรัทธาแค่นี้ สบายใจแค่นี้เดี๋ยวมันเห็นมันศรัทธามากกว่าเรามันทิ้งเราแล้วอยู่แง่แก่อยู่บ้านคนเดียวเหี่ยวแห้งนี่ก็ไปแล้วเดี๋ยวพ่อไปตายเดี๋ยวไปเอาบุญจากหนูนะ หนูส่งบุญให้นะเนี่ย เพราะฟังเข้าใจผิดใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าสัทธรรมปฏิรูป มีผลอย่างไรกับชีวิตของชาวพุทธเรา นะ ผมจะเป็นต้องสื่อนะครับเป็นเรื่องของรากภาษานี้เราจะมาสื่อยังไงให้ผู้คนให้เพื่อนๆกันไม่เข้าใจก็ต้องอิง พระไตรปิฎกยกพระไตรปิฎกมากล่าว ยกมาก็ต้องแปลเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มีอยู่ในมือทุกคนโหลดพระไตรปิฎกมาเลยเดี๋ยวมันจะมีพจนานุกรมติดมา แปลเลยครับว่าผมพูดจริงหรือพูดไม่จริงเนี่ยแปลเลยนะแต่ช้อยเนี่ยต้องเลือกนะ เพราะว่าเจตนาเป็นกรรม เราสอนแต่เรื่องทุกข์แสดงว่าเป็นเรื่องของความคิดที่มันจะสั่งปากขยับปากพูดเองไม่ได้ ร่างกายก็ทำเองไม่ได้ ให้แปลไปในส่วนของนามธรรมครับ แล้วเลือกช้อยถูกนะฮะเลือกช้อยถูกเดี๋ยวจะรู้เองครับว่าที่ผมพูดเรื่องอะไรนะฮะ เพราะเราจะไปหาฟังไปได้รับสื่ออย่างที่ผมอธิบายในสิ่งที่เป็นเราผ่านๆมาเนี่ย ไม่มีแล้วครับไม่ต้องไปค้นหาไม่มี สักสำนักนะครับที่จะกล่าวเรื่องพวกนี้ไม่มีแล้วครับ ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสนะครับที่จะมาสื่อเรื่องอย่างนี้ ต้องมาที่นี่ที่เดียวนะฮะ เดี๋ยวนี้สิ่งที่ผมสื่อมาเนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะ พัฒนาหรือมีความรู้คนรู้ฟ้างฝางมามากมายแล้วอาจจะเป็นร้อยแล้วผมก็ไม่รู้ได้นะฮะแต่ที่ถ้าผมรู้เนี่ยหลายสิบแล้วนะฮะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีแค่คนสองคนเอง รวมทั้งผมด้วย วันนี้มันกระจายไปเยอะแล้วครับผมคิดว่าวันนี้รู้กว่าเมื่อวานปีต่อๆไปปีต่อๆไปยิ่งทวีคูณ เพราะว่าความจริงเนี่ยสัจจะของความจริงเนี่ยมันไม่มีการเสื่อมศรัทธาลงไปแล้วครับ เหมือนกับเราไปหาที่ที่หนึ่งที่เขาโกหกเราเนี่ยวันใดวันหนึ่งที่เรารู้มาเนี่ยเราจะถอยออกมาใช่ไหมครับ แต่สัจจะความจริงนี่ครับเพื่อนๆเนี่ยมีหนึ่งเดี๋ยวจะมีสอง มีสองก็คงสองมีสามคงสามมี10คง10เพราะเขาจะไม่มีเลิกศรัทธาเลยเพราะเขาศรัทธาตัวเขาเอง ตัวเขาเองเนี่ยเขาเห็นตรงนั้นนะเขาถึงศรัทธานะฮะ มี10มี10มีร้อยเป็นร้อยนะฮะไม่มีเสื่อม นะครับ5 ปี 10 ปีต้องขยายวงกว้างวงกว้างใหญ่ไปเรื่อย คนเสพยาบ้าก็น้อยลงคนดื่มสุราในพุทธศาสนาก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง คนขายเดี๋ยวก็ไม่ได้ราคาเดี๋ยวก็ ขาดทุนกำไรก็เดี๋ยวก็เลิกไปเองนะ เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนขายเพราะว่า เขาหนาแน่นมาก อวิชชาเขาหนาแน่นมากอยู่แล้วแล้วเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยต่างๆหลายๆอย่างเราก็ไม่อยากไปวุ่นวายนะฮะ ผมไม่เคยเอ่ยชื่อเลยนะครับเรื่องเหล่านี้นะสถานที่หรือบุคคลไม่เอาเลย เดี๋ยวทัวร์ลง แค่นี้ก็พอแรงนะฮะ <laughs> นะ เนี่ย ศรัทธาที่มันเกิดขึ้นตามจริงเนี่ยมันจะขยายวงกว้างเพราะเป็นความจริง ผมก็จะต้องหาวิธีพูดอย่างไรถึงจะเทียบเคียงให้เข้าใจว่าอันโทษนี่มันคืออะไรนะ พุทธศาสนาที่ว่า เป็นเรื่องของปัญญาพุทธะแปลว่าปัญญาเนี่ย ศาสนาแปลว่าคำสอนคำสอนคือธรรมชาติที่เขามาสอนเราเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันมีจริงในชีวิตคนนี่หว่า อันนี้ไม่มีจริงนี่หว่าเฮ้ยแต่ตัวหนังสือเขาพูดมาเนี่ย มันอย่างเงี้ย ครูอาจารย์พูดอย่างเงี้ยเราก็ลองไปแปลลองไปทำความเข้าใจดูว่ามาเทียบเคียงว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย พอเราเข้าใจก็อ๋อเนี่ย ศาสนา หรือคำสอนหรือธรรมชาติเนี่ยหรือธรรมะเนี่ย เราเห็นสภาพธรรมแล้วสภาพธรรมนี้เป็นเดือดร้อน สภาพธรรมนี้เป็นสุขเนี่ย เลยเราก็เข้าใจการเข้าใจคือการบรรลุ การบรรลุคือการดับ จะพูดแบบไหนจะพูดคำไหนจะเลือกพูดคำไหนขึ้นมาล่ะก็คำเรื่องเดียวกัน นะนี่เรียกบรรลุธรรมเข้าใจแล้วว่าเนี่ยสัทธรรมปฏิรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมากแก่ตัวเราเองและครอบครัวกับคนที่รักและสังคมที่เราอยู่ และมวลของมนุษยชาติเป็นอันมากไม่ใช่เรื่องราคะโทสะโมหะภาษาคน ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เมื่อไหร่นะครับ เราจะรู้จักภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้าเราแล้วโอ้โหท่านไม่ใช่คิดเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง จิบจิบใจจอยอย่างที่เราเข้าใจแล้ว มันจะมาสอนการที่ถูกสื่อมาแล้วไม่ใช่เรื่องพวกนี้แน่นอนนะนี่เห็นไหม จึงเป็นความหมายคำว่าอัญญเดรถีปริพาชกครับ เห็นไหมครับ นักบวชในศาสนาอื่น อื่นคือไม่ใช่ที่นี่ เห็นไหมฮะ กลับมาที่ การรู้จักพระรัตนตรัย หรือการมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยที่สามารถรู้ได้เองในปัจจุบันนะฮะ ต้องหา <coughs> ที่จดเอาไว้เรื่องของพจนานุกรมด้วยนะผมก็เอามาจากตรงนี้เลยครับเพื่อนๆก็เรียนรู้ก็จัดการได้เลยนะครับ เพิ่มเติมเราวันนี้รู้ตัวพรุ่งนี้2ตัว3ตัวเดี๋ยวก็ต่อไปจะรู้เป็นหลายๆสิบตัวนะ ศึกษาเองครับอาศัยฟาร์มที่เราอยากจะเข้ามาศึกษาตรงนี้สมัยก่อนเราไม่รู้เนี่ยเรายังมีการแสวงหามาไกลๆก็ไป เสียเงินตั้งเยอะนะฮะแค่ตรงนี้อยู่กับบ้านอยู่กับที่เนี่ย ศึกษาเลยครับนะแล้วได้ความรู้ชัดเจนแน่นอนเลยครับนะ รัตนตรัยพระรัตนตรัย พระรัตนตรัย เราแปลทีละคำเลยนะครับยก พจนานุกรมในที่มีในโทรศัพท์ขึ้นมาเลยพระก็คืออาการของผู้รู้นะ เวลาที่จะรู้เนี่ย ต้องเข้าใจคำว่ารู้หรือพุทธะดีๆนะรู้หรือพุทธะเนี่ยเขาจะแปลว่ารู้พุทธะแปลว่ารู้นะ รู้ชัดรู้แจ้งรู้จริงเราไม่ได้ไปรู้ที่อินเดียนะครับ เราไม่รู้ตามตัวหนังสือนะหนังสือเนี่ยก็แค่เป็นตัวหนังสือพอเราจำตัวหนังสือมาเนี่ยเวลาจำตัวหนังสือมาแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจไปตามภาษาที่เราใช้ไม่ใช่นะครับ เสร็จเลยครับนะฮะไม่ใช่สื่อแบบนี้ครับต้องไปแปลนะฮะ งานรู้ชัดเนี่ยคือพระพุทธเนี่ยจะต้องรู้อะไรนะฮะพระพุทธเนี่ยรัตนตรัย รัตนะเนี่ย พระคือผู้รู้รัตนะแปลว่าความสว่างหรือปัญญาความสว่าง หงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดหรือจุดประทีป ในที่มืด บอกทางแก่คนหลงทางเนี่ยนะฮะ รัตนตรัย ไตร หรือตยะตโยเนี่ยเขาจะแปลว่าสามหรือเตรสะ เตจะแปลว่าการปิดกั้น การปิดกั้นการต่อต้านเตระเตนะระนี่ก็ว่าแปลว่าความใคร่ความอยากตัณหา สอเสือก็สะ ก็เป็นไปเนี่ยหรือไตรถ้าเราพิมพ์คำว่าไตรเข้าไปในพจนานุกรมบาลีแปลไทยมันจะไม่ขึ้นนะ ต้องพิมพ์เตระสะหรือตโยหรือตยะ เขาจะให้ความหมายคำว่า รัตนตรัยเนี่ยก็จะมีวงเล็บเขียนอธิบายไว้นะ เนี่ย เตระสะหรือตรัยหรือสามเนี่ยคือต่อต้านตัณหาที่เป็นไปตยะก็ไปถึงหรือผลหรือมรรคหรือเข้าใจเนี่ย ความสว่างรัตนะคือความสว่าง ไตร ที่บรรลุแล้วไปถึงเข้าใจ รัตนะคือความสว่างของปัญญา ที่ปิดกั้นแล้ว ในเรื่องของ ตัณหาที่เป็นไปเนี่ย รัตนตรัยพระคือผู้รู้ รู้ในปัจจุบันรู้แจ้งการที่เราจะรู้แจ้งจะรู้จากสัญญาตัวเองใช่ไหมครับ รู้ด้วยลูกตาเราใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไปรู้ความคิดคนอื่นใช่ไหมครับ เหมือนเรากำลังพูดเรื่องของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็เจอตัวหนังสือมาอ่านตัวหนังสือบอกเนี่ยพระธรรมพระเจ้าตรัสรู้ที่อินเดียทำไปกี่วัน กี่เดือนกี่ปี นะไปทำทุกขกริยาอะไรบ้างมีฤทธิ์อะไรบ้างพระโมคคัลลานะพระอุปถากพระ อัครสาวกซ้ายฝาเป็นใครเนี่ย ตัวหนังสือเนี่ยบอกอ่านพระธรรมไม่ใช่ ธรรมะ ในนั้นเนี่ยเขาแสดงอยู่แล้วตัวหนังสือเนี่ยแต่เขามีความหมายคำแปล เวลาแปลออกมาแล้วเนี่ยเวลาเราแปลพจนานุกรมเนี่ยมันจะให้อาการเป็นอาการจิตที่เราไปกระทบข้างนอกเลยปึ้งเลยเนี่ย รู้ธรรมารมณ์ธรรมารมณ์ก็เกิดจากธรรมชาติในภายนอกคืออารมณ์ที่เราเข้าไปหาแล้วกระทบกันมาทางตา เห็นแล้วเนี่ยอย่างนี้ปกติคนเกิดขึ้นมาคนแก่คนเจ็บคนตาย ก็ใช้ภาษาบาลีชาติชรามรณะเนี่ยพระเจ้าตรัสรู้แล้วจะไม่มีการเกิดอีกเนี่ย เข้าใจถึงร่างกายของคนอ่ะ ถ้าเรา เข้าใจเรื่องทุกข์แล้วเรื่องละราคะโทสะโมหะแล้วเราตายแล้วจะไม่เกิดอีก เนี่ย แต่ความหมายของพระไตรปิฎกเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการตายทั้งร่างกาย พระองค์สอนเรื่องทุกข์เรากล่าวเจตนาเป็นกรรม ความคิดที่ตายไปในสายหมู่เนี่ย ถ้าเรามีความเข้าใจ ในเรื่องของที่อธิบายแล้วเนี่ย เราสามารถ นำอริยมรรคมีองค์8หรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ย ไปรักษาได้ให้ขาด วันนี้เพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆก็ไม่อยากทำไม่อยากเดือดร้อนอีก และเห็นถึงภัยอันตรายของมันแล้วเนี่ย สามารถรักษาได้ไหมครับรักษาการเกิดไปในอาการจิตอย่างนั้น รักษาการแก่การเพลินไปในอาการจิตอย่างนั้น รักษาความตายซึ่งในขณะที่เกิดคือตายไปแล้ว หรือการเจ็บไข้เจ็บไข้คือราคะโทสะโมหะ คือไข้คือราคะด้วยความอยากกำหนัด ไปด้วยจิตที่คิดร้ายด้วยความหลงไปในอาการจิตที่เราไม่รู้จักในก่อนเกิดหลังตาย ใช้อริยมรรคมีองค์8รักษาได้ใช่ไหมเพื่อนพิสูจน์ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับ ไม่อยากทำใช่ไหมครับ ไหนลองเอาอริยมรรคมีองค์8เนี่ยไปรักษาไม่ให้คนเกิดเดี๋ยวเองอย่าเกิดดิ เองอย่าแก่ดิ เองอย่าตายดิ รักษาได้ไหมครับ ไหนเอาอริยมรรคไปรักษาคนไม่ให้มีราคะโทสะโมหะให้ดับไปเลยนะฮะต้องเที่ยงนะฮะถ้าไม่เที่ยงมันนิพพานนะถ้ากำเริบอีกมันนิพพานนะต้องเป็นเจโตวิมุตติที่มันไม่กลับกำเริบถ้ากำเริบไม่ใช่นะครับ งั้นคุณจะไปรักษาราคะโทสะโมหะเนี่ยเพื่อนๆจะรักษาราคะโทสะโมหะไม่มีทางเพราะมันกำเริบ ถ้ากำเริบได้ไม่ใช่นิพพานครับนิพพานต้องเที่ยงต้องเป็นอมตะ ต้องเที่ยงหยุด ทะยานไปในเรื่องของเราไม่รู้จักไม่ใช่ธรรมของคนเป็น ไม่เอาเดือดร้อนเนี่ย อยู่ทะยานแล้วเนี่ย อมตะอมตะคือเรากลับมาอยู่ในความคิดปกติคนมาอยู่กำลังสติปัญญาที่อยู่ในปัจจุบันของคนเรา มีสุขก็แก้ก็พิจารณาให้มันดีต่อไปมีทุกข์ก็ไปแก้ไข นะชีวิตมันเป็นอย่างนี้ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ ทุกคนมีชีวิตเป็นอย่างนี้ ถ้ารู้จักคำว่าชีวิต ก็จะรู้จักว่าเกิดมาแล้วเพื่ออะไร นะอย่าไปงมงายอย่าไปเป็นสายมูนะฮะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันนี้มาอยู่กับความคิดใช้ความคิดสติปัญญาให้มันเต็มร้อยกับชีวิต มันจะมีกำลังแก้ไขมีการจำแนกนะ ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ครับ นะทำไปมากน้อยให้เบาบางก็ ค่อยๆดำเนินชีวิตไป ตามเหตุปัจจัยแต่ละคนนะครับ เนี่ย พระพุทธคือรู้แล้วนะ พระธรรมคือรู้ในธรรมะธรรมารมณ์แล้ว พระสงฆ์ คือการทำตามคือสาวกคือผู้ตาม หรือธรรมชาติหรือธรรมทายาท หรือทายาทหรือปุตตะ เวลาที่เราจะทำตามเนี่ย เราจะทำตามใคร ต้องทำตามผู้รู้ใช่ไหมครับ ทำตามผู้รู้ที่รู้พระธรรมรู้ธรรมชาติใช่ไหมครับ รู้ตามเป็นจริงยถาภูตญาณใช่ไหมครับไม่ได้รู้เพราะปรุงแต่งใช่ไหมครับ การระลึกถึงพระรัตนตรัยหรือมีพระพุทธพระธรรมเป็นพระสงฆ์เนี่ย รู้แจ้งรู้ที่ไหนครับ รู้ชัดเลยนะฮะ ปฏิญาณตนเราที่หนึ่งในโลกเลย ไม่มีสองคนมีคนเดียวเลย มีหนึ่งเดียวเอกคตาเนี่ย ปฏิญาณตนที่ไหนครับศรัทธาที่ไหนครับ ทุกครั้งที่เกิดมีสัญญาขึ้นมาตาเห็นรูปหูกระทบเสียง มันจะอยากให้เราระลึกถึงสัญญาเก่าๆของเราขึ้นมา มันก็จะให้เราอยากไปทำเก่าแล้วเห็นปุ๊บเรา อย่างนั้นเลยแวบเลยไม่มีทางที่เราไปพูดไปทำไปสื่อไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไปเป็นตัวอย่างกับคนที่เรารักในครอบครัวอีก ในการนี้นะครับเรียกว่า เราเลิกถึงพระรัตนตรัยที่สามารถรู้ได้ในปัจจุบันเราเลิกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เห็นได้ในปัจจุบันนะครับ โดยไม่ใช่การปรุงแต่งตามที่สื่อมาหรือสุขสั่งสอนมานะครับ วันนี้จะเป็นความหมายครับว่า รู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยตนเองในปัจจุบันนะฮะโดยความเข้าใจว่าอะไรคือสัจธรรมปฏิรูปอะไรที่เป็นความเป็นปกติคนครับ ติดตามได้ใน YouTube พิมพ์คำว่ารู้ภาษาหรือยังสวัสดีครับ